ยำปลาป๋องเหรอ ได้ได้ได้ เดี๋ยวป้าพึ่งจะยำให้นะ ยำอะได้อยู่ แต่จะน่าดูหรือเปล่า ป้าพึ่งก็ไม่ทราบนะ เดี๋ยวป้าพึ่งยำให้นะ มาจ้า วันนี้มายำปลาป๋องกันนะ ไปดูเครื่องปรุงกันเลยว่ามีอะไรบ้าง ป้าพึ่งขอโทษนะ ที่ทำให้ช้ามาก ป้าพึ่งมาเพิ่งซื้อของได้เมื่อวานนี้เอง นี่นะ เครื่องปรุงปลาป๋อง แต่ว่าป้าพึ่งอะต้องเอาปลาป๋องนี้นะ ไปนึ่งก่อนนะจ๊ะ มายำปลาป๋องกันเลยป้าพึ่งนึ่งปลาป๋องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ นี่แล้วป้าพึ่งก็หั่นหอมเรียบร้อยแล้วป้าพึ่งก็จะใส่หอมลงไปนะจ๊ะ แล้วก็ใส่ต้นหอมด้วยนะ และใส่พริกลูกโดดลงไปป้าพึ่งจะไม่หั่นนะ อืม ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วใช่ไหมจ๊ะ ขั้นตอนสุดท้ายป้าพึ่งก็จะบีบนาวลงไปนะ นี่คือนาวที่ป้าพึ่งซื้อมาแพงมากเลยนะ ตอนนี้ เสร็จแล้วป้าพึ่งก็จะคนนะ นี่ก็คือยำปลาป๋องนะ ของป้าพึ่งนะจ๊ะ แล้วก็ชิมรสชาติเอาว่าชอบแบบไหนนะจ๊ะ ป้าพึ่งไม่ใส่ปลา เอ้ย ไม่ใส่น้ำปลานะ เสร็จแล้วก็ชีโรยหน้าเลยจ้า น่ากินอีกตั้งเยอะเลยเห็นไหม ไปชิมกันเลยว่าอร่อยไหม เสร็จแล้วยำปลาป๋องมาชิมกันนะ ว่าแซ่บบอ อือหือ เยี่ยม อืม แกมด้วยผัก อืม กินรากเลือดก็ได้นะ อือหือ เข้ากัน เข้ากัน กินหอมต่อ อืม อื้อหือ อืม